โอเคจ้ะทุกคนพบกันมื้อค่ำเลยนะทุกคนวันนี้จะทำ ผัดหน่อไม้หมูสับเหมือนเดิมจ้ะพริกกระเทียม ผัดให้หอม หมูสับจ้ะ ทำเยอะเลยไว้กินพรุ่งนี้ด้วยทุกคน เผื่อพรุ่งนี้ไม่ว่างที่จะทำกับข้าว ซอสต่างๆนะทุกคนเราเทรวมกันเลย ทีเดียว ถ้ารสชาติไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มจ้ะแต่คิดว่ามันโอเคละ คิดว่านะ <laughs> ขั้นตอนนี้ก็ หน่อไม้มีบางคนบอกว่า <laughs> ช่วงนี้ทำแต่ผัดหน่อไม้เออมันอร่อยดีเนาะทุกคนเนาะ มันก็อร่อยดีจ้ะ ง่ายๆไงทุกคน โอเคผัดไปก่อนจ้า ใส่กะเพราฝรั่ง
ฝรั่งจริงเหรอ
โคโลคิเล โคโลคิเลมากเลย เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน จัดใส่จานจ้ะ กินถึงพรุ่งนี้อะหยอง
อืมใช่ ใช่ ดู
ทุกคน
คน
เออเสร็จแล้ว
ครับ
<laughs> อาหารมื้อค่ำทุกคนแมทธิวไปฟุตบอลเนาะแล้วก็เขาจะมีถ่ายรูปทีมเขาบอกว่าไม่ต้องรอนะครับแม่เพราะว่าจะประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มนู่นแหละกว่าจะกลับบ้าน
อีหลีบอ
ไอเราก็ไม่ต้องรอเลยเนาะก็หิวเข่าวกับบ่ได้กินข้าวเที่ยงน้ำกินแต่กล้วยสองลูกจบ
อ้าว
ไปวาชูดมีไข่ดาวเนี่ยทุกคน
เก็บแบบ
มีไข่ดาว ผัดหน่อไม้โอ้น่ะลืมพริกน้ำปลาแม่เดี๋ยวไปเอาพริกน้ำปลาก่อนทุกคน ตักเลยหยองตักเลย
ครับเอ้ย
ตักเลยครับตามสะดวก ตัก
ตามสะดวก
ตักก่อนตัก หลังไม่สำคัญบ้านเรา รอกินพร้อมกันเหมือนเดิม เออน้องจะเอาไข่สองสองไข่ดาวสองฟอง
ครับ
อืมแม่ทำอยู่หก แล้วแต่
อืม
อืม อะไรก็เอาเท่าไหร่ก็เอา
อย่างงี้
อืม เอาไว้ให้น้องสองฟองเขาจะกินเยอะอยู่เขาบอก โอ้ น่ากิน ข้าวราด ข้าวราดเออ เออ หน่อไม้ผัด
ครับ
หมูสับอืมกินครับ
โอ้
โอ้โห มักคักและทางนั้น
Smart way.
กินไปทำเยอะอยู่ แม่แม่ตั้งใจว่า
Privata
เออจะทำกินพรุ่งนี้ด้วย เมื่อวานนี้เราถ่ายคลิปกำลังว่าจะตัดต่อคลิปทุกคนอยากจะบอกว่ากำลังจะตัดต่อคลิป คลิปมันแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ มันลายตา
ครับ
เออ ก็เลยแบบว่า เอ้า ถ่ายกันสามคนไม่มีใครมองกล้องให้แม่เลยหรือ แม่อยู่หลังกล้องไงทุกคน
ใช่
แต่ว่าไม่ได้มองก็กดถ่ายเลยเสียหมดเลยทุกคนก็เลยไม่ได้ลงลงแต่ไอ้วัชกุลปะปะ
อืม
เอ่อลง
Är, är, är det alla två ägg till alla eller? Eller spelar det eller alla två ägg eller ett ägg kvar?
วะ
Är det ett ägg varje?
ดูดูคันทาถูเออไหน อาแมทธิววิลฮาทูอเล็กทู
Ja.
ยายเอ็น
Okej, då, då stämmer det.
ดูเอ็น
Ja.
อ่ะ เออนั่นแหละก็เออ ลงลงแต่คลิปเออฟุตบอลแมทธิว
อืม
<laughs> เมื่อวานนี้
ครับเสียดายทุกคน
ขำมากเสียดายมากทุกคน กิน ไม่อร่อยก็กินไป ไม่ได้ชิมด้วย
Det var bra.
โอ้อร่อยดีไหม
ลาดเลยเนาะจากทุกคน ลาดเลย
ทุกคนอันนี้โรงเรียนมีกิจกรรม แข่งขัน ฟุตบอล
เลย
ครับ
คันฟุตบอลล่ะ เป็นยังไงชนะหรือเปล่าได้เล่นกับเขาหรือเปล่า
ไม่ ไม่คิดว่าจะไม่รู้ไหมก็ติดเลย
Ja, fotboll idag. Hur gick det på den där fredagsgrejen då?
ไม่รู้หรอ
โอ้ยพี่น้องหิวเข่าว ยังบ่ทันอาบน้ำเด้อบ่ต้องเห็นแม่ดอกมื้อนี้บ่ทันอาบน้ำลงคลิปเอ่อทำความสะอาด ห้องรับแขกแล้วก็จัดโต๊ะให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะแต่ว่า
อ่า
เราจัดยังไม่ได้เยอะนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มอีก
อือฮึ
แค่แบบ ปูผ้าอะไรเอาโต๊ะมาวางว่าเออเราบรรจุคนได้กี่คนอะไรเงี้ยทุกคนเออ แล้วโต๊ะเนี้ยที่ที่เรานั่งกินข้าวคือโต๊ะเนี้ยเราก็จะยกเข้าไปในห้องนั้นเหมือนกันนะจะเป็นโต๊ะเครื่องดื่มมาทุกคนอันเนี้ย ใส่เฉพาะเครื่องดื่มเออ ไว้ตรงนั้นเลยไว้ตรงห้องรับแขก ส่วนอาหารเนี่ยก็จะอยู่ในครัวเป็นบุฟเฟ่ไปเลยในครัว
ครับ
อืม คืออาหารยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเลย แต่ญาติเขาเขาบอกว่าเขารออาหารของเราเขาว่างี้ <laughs> ญาติอีพอนะ เขารออาหารของเรา <laughs> อาหารไทย
อือฮึ
มาเออเดี๋ยวก็ได้กินว่ะ
Mm. Alltså det kommer vara så gott, mamma.
อืม
Värma den dagen.
På den dagen? Kanske ja, kanske nej.
Mm.
แต่ว่าdu stresser, du gjør ikke noen bra.
Ja, faktiskt. Nej.
Hvis du har tid, det er ok.
Och nå er det mye også, mamma. Det er ikke sånn bare.
På den dagen det, det er gans, ganske stress for meg.
Mm.
Jeg tror maten må ferdig.
Ja.
Masse man skal ferdig på morgenen. Bare varme for å spise etter den. Hva ruller skal rulle ferdig.
Og varme på.
Kommer tilbake, steke.
Mm.
Og ไก่ผัดเม็ดมะม่วง Der du må gjøre på den tid du kommer tilbake. Du kan ikke før.
Mm. Mm.
Sånn er det.
Klarer du, mamma?
Hæ?
Klarer du?
Mm.
Ja. Mm. Godt.
Det må ready for klokka tolv.
Ja, men det tror jeg det, det går, mamma.
Jeg må ready for klokka tolv. Jeg mener jeg må dusje.
Mm, ok, ja.
แม่กำลังวางแผนว่า ตอนเช้าของวันเช้ามืดของวันที่ห้าวันพุธที่จะถึงนะทุกคน ก็คือแม่วางแผนว่าจะตื่นพร้อมอเล็ก เพราะว่าอเล็กตื่นเช้ามาก
Mm.
เช้ามืด เสร็จแล้วแม่ก็จะมาหั่นผัก เตรียมทุกอย่าง เสร็จแล้ว แม่จะทำมัสมั่นทิ้งไว้เลยตอนเช้า แล้วก็ผัดไส้ปอเปี๊ยะให้เสร็จ แล้วก็ห่อให้เสร็จก่อนที่ก่อนเที่ยง
Mhm.
ก่อนเที่ยงนะทุกคน เพราะว่าแม่ต้องแต่งตัวอีก อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแต่งตัว ต้องไปที่โรงเรียนของอเล็กทำพิธีกรรมอีกเนาะกับอเล็กอีกตอนบ่าย
Mm. ครับ
อืม เราต้องไปก่อนเวลา
Ja, de sier kvart på ett, halv ett. Bedre være der.
ก็ใช่ไง
Mm. ว่าต้องหาที่จอดรถด้วย
หาที่จอดรถด้วย Klokka tolv vi må ready være der.
Klockan halv ett. Eller vad sa du?
Så var det tidigare?
Ja.
แม่ต้องเสร็จก่อน
För jag tänkte, jag sa det, kolla parkeringen när jag kom upp nu. Det är fullt överallt.
Mm.
Så folk
เราไม่มีที่จอดรถไงทุกคนเราต้องไปเร็ว
Om det inte går att stå i P-huset. För det finns ett P-hus vid Hemköp.
Ja, det gör det.
Mm.
Ja.
Eller på sykehus.
Nej, det är längre att gå.
Men det är, land, det är väl landort.
เนาะ
Men det finns, du vet Hemköp, butik vid skola. Det finns parkeringshus där. Jag tror man kan,
Ja, ja, det tänkte inte jag på ens.
jag tror man kan stå där.
Ja.
วันนี้ให้น้องช่วย เอ่อ
Ja.
เอ่อ ดูดฝุ่นโซฟาทำความสะอาด เขาทำได้อันหนึ่งเขาก็นั่ง เขาก็ดูโทรศัพท์นะ <laughs> เขาทำได้สองอันเขาก็นั่ง เขาก็ดูโทรศัพท์ กว่าจะเสร็จเขา นั่ง
Han går som to, sitte, to, sitte. Skjønner du?
อืมเขาจับเขาจับไปนี่เขาก็แบบทำอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนคนแบบ ไม่รู้สึกอ่ะ ไม่รู้สึกที่จะทำ <laughs> แต่แม่ทำไมแม่ถึงอยากให้ให้ช่วย
Ja.
เพราะว่าเราจะได้มีจิตกิจกรรมร่วมกันจริง ๆ แม่ทำเองได้หมดแหละ แต่พอดีว่าเห็นเขาอยู่บ้านไง แม่ก็เลยบอกให้ช่วยจับหน่อย ช่วยนู่นช่วยนี่หน่อย
Det kan.
Och så vill han alltid ta fram telefonen hela tiden.
อืม แต่เขาช่วย เขาก็น่ารักเขาช่วย <laughs> นินทาแมทธิวให้ฟังทุกคน แมทธิวไม่อยู่
ครับ Men någon han liker som gul, sånn små gul.
อืม
Eller vill du ha?
เอาข้าวอีกหรือเปล่า
Nej, det går bra.
เอาดูสิ
Nej, jag vill ha mer.
อืม
Jag vill ha mer faktiskt.
ไปเอาข้าว
Ja.
อ้าวแล้วพ่อไม่เอาเหรอ ตักมานิดเดียว
Nej, nej, men nej, det går bra.
ตักมานิดเดียวเติมข้าวจากทุกคน
Mm, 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 mm.
Åh, vad gott det var med.
อืมอร่อยมากทุกคน
ครับ
ปรุงครั้งเดียวเลย
Jag vill inte ha med först, sen bara mm.
Han ikke med.
Nej.
Mm.
Men han sa att han, nej jag vill inte ha.
Men hvor mange nummer du har med? En?
หืม
En pakke nummer?
สอง
Jaha, okej, jag følte det var det.
อืม
Jeg Nå bareถ่ายรูปมาkommer det ta så lang tid? Nå?
Det er ferdig kvart.
Ja.
Kvart over se- øh, seks.
อืม
Vad är det?
Nej. De, måste, de ska fota arton fyrtio tror jag. Kvart tjugo på sex, sju.
Er ikke bedre eh, ta bilde før trening, mamma?
Ja, det er bedre, men det er ikke det er litt dum å ha plan til.
Ja, for nå kommer de være helt svettige.
ออกมาประมาณ ทุ่ม ทุ่มครึ่งอ่ะ
Vi, vi såg ju massa, massa gutter i matchtröjor nu. Alltså unga killar, så tio tolv år. De är på väg och ska fota nu ju. Som inte har träning idag. Alltså de hade ju matchtröjorna hemma. Så det är flera som, va? Ja just det, de ska kanske fota. <laughs>
Vad är det för sida?
Och ska fota borta i Gamla Uppsala.
Oj.
Eh.
Gamla Uppsala er ikke her plan.
Nej, nej, jag ska i, i gymnastikhallen i Gambis.
อืม
Okej.
อร่อยมาก
จริง
แหละทุกคนจ้ะอิ่มแล้วเหลือไข่ดาวไว้ให้ลูกชายหลาสองไข่ดาวเพิ่นสั่งไว้จ้ะ ผัดหน่อไม้ก็เหลือ
ครับ
อเล็กไปโรงเรียนพรุ่งนี้ กี่โมงนะแต่เช้า
เก้าโมงครึ่งไม่ใช่แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
ถึง สิบเอ็ดโมง
ถึงสิบเอ็ดโมง
ครับ
อืมก็ นั่นแหละแล้วกลับมา
เพราะว่าจริงๆเลิก สิบ สิบโมงเช้าแต่ว่ามันจะได้ information for วันศุกร์ในเอ่อ
วันพุธ
วันพุธ
เออ
ครับ
เลิกสิบโมงแต่ว่ารอ เอ่อ ไอข้อมูลข่าวสาร อีก
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ว่าวันพุธเราจะทำอะไรตอนเช้าไปถึง plan กินข้าวที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเล่าสู่กันฟังทุกคนจ้าก็พักคลิปไว้ส่ำนี้จ้า ขอบคุณที่แวะรับชมกันเนาะแล้วก็เอ่อ เดี๋ยววันพุธ <laughs> ก็ถ้าถ่ายคลิปได้เยอะก็จะลงให้เยอะถ้าถ่ายคลิปได้น้อยก็ลงให้น้อยนะทุกคนนะนั่นแหละพ่อแม่จะยุ่งมาก
Ja. อืม
เออ ดีแล้วที่ยุ่งแต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็คงไม่เหนื่อยหรอกทุกคนแต่ว่ามัน มันก็แบบว่าหมุนตัวเองอยู่นั่นแหละในการทำเพราะว่า คืออีพอน่ะบ่เป็นเลยของครัว เป็นลูกมือแม่ไม่ได้เลยพ่อคือเป็นไม่ได้เลยแล้วมันมันทำให้แม่เหนื่อยหนักกว่าเดิมหมายถึงว่าถ้ามีพ่ออยู่ด้วยอ่ะแม่เหนื่อย
อืม อืม Ja.
เพราะว่าถ้าพ่อมาอยู่ในห้องครัวคือพ่อแบบ ทำให้แม่หมุนตามกับพ่อไงคือพ่อไม่ได้เลยทุกคน ไม่ได้เลย แล้วก็ เราเราชอบอยู่คนเดียวในห้องครัวมากกว่า เราทำคนเดียวเราเราอะไรคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
แต่ถ้ามันมันต้องแบบ อ่าถ้าทำเยอะๆอย่างนี้มันต้องมีคนที่เป็นแล้วอ่ะ เราไม่ต้องสอนให้เขาทำอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ มันจะเร็วมาก คือ แม่จะเตะพ่อออกจากห้องครัวเลย <laughs> ก็คือช่วยไม่ได้อะ
ใช่
เออ อาจจะแบบมานั่งแกะไอ้แผ่นปอเปี๊ยะให้แค่นั้นแหละ วันพุธอ่ะ ให้ให้ทำให้แค่นั้น ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าต้องใส่แว่นตาแกะปอเปี๊ยะนะ
อืม Ja, ja.
อ่ะพ่ออ่ะ นั่นแหละ มันต้องมีคนแกะให้แล้วมันจะเร็วไง อืม นั่น แหละ
Men er ikke noen hjemme den dag?
Han er på tre, uh, nej, for fitness
Ah,
på morning นะ på fitness ไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆ เราก็มี
ja.
plan มันไม่เหนื่อยอ่ะทุกคนแต่ว่ามันจะทำให้ตัวเองยุ่งมากกว่า
Ja.
คือ
ยุ่งยากทุกคน
คือทำไม่ยากครับ
Nej, men ja.
เอ่อคือจะทำให้ตัวเองแบบ พอเสร็จอันนี้ทำอันนี้ต่อ พอเสร็จอันนี้ทำอันนี้ต่อ พอเสร็จอันนี้ทำอันนี้ต่อก็คือแบบชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ
Ja, ใช่
เออ นั่นแหละทุกคน ฝากคิดไว้สันนี้จ้า บ๊ายบาย